สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ เราจะมาบอกความหมายของผ้าต่างๆนะครับ หรือประวัติความเป็นมาของผ้านะครับ ที่อยู่ในประเทศไทยเรานั่นเองนะครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาเล่านะครับ พอสังเขปนะครับ ว่าผ้ากาบบัวนะครับ มีที่มาอย่างไรนะครับ และมีความหมายมาได้อย่างไรนะครับ ผ้ากาบบัวนะครับ เป็นชื่อผ้าที่ถูกกล่าวถึงวรรณกรรมโบราณอีสานหลายเรื่องนะครับคำว่ากาบในภาษาอีสานนะครับ มีความหมายถึงปลอกหุ้มชั้นนอกนะครับ ของต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับ เช่นเปลือกหุ้มต้นกล้วยเรียกกาบกล้วยนะครับ หุ้มไม้ไผ่เรียกกาบรางนะครับ กีบหุ้มดอกบัวนะครับ เรียกว่ากาบบัวนะครับ ผ้ากาบบัวนะครับ อาจจะทอด้วยไหมหรือฝ้ายนะครับ โดยมีเส้นยืนนะครับ ย้อมอย่างน้อยนะครับ สองสีเป็นริ้วนะครับ ตามลักษณะสินทิวนะครับ ซึ่งมีความนิยมแพร่หลายในแถบอุบลราชธานีนะครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ เส้นพุ่งนะครับ จะเป็นเส้นสีไหมนะครับ เขาเรียกว่าสีมับไหมนะครับ ไหมปั่นเกลียวหางกระรอกนั่นเองนะครับ หรือมัดหมี่และขิดนะครับ ส่วนประโยชน์นะครับของผ้ากาบบัวนะครับ การนำมาใช้ประโยชน์ต่างๆนะครับ ผ้ากาบบัวส่วนใหญ่จะนำมาใช้ในการตัดเย็บเครื่องแต่งกายนะครับ ทั้งชายและหญิงในสมัยโบราณนั้นนะครับ ฝ่ายชายนะครับจะใช้ผ้าปูมนะครับ ทอแบบมัดหมี่นะครับสำหรับนุ่งโจมนะครับ ผ้าวาหรือผ้าหางกระรอกนะครับ ทอด้วยเส้นมับไหมนะครับ หรือผ้าโสร่งนะครับ ทอขั้นเส้นมับไหมนะครับ ผ้าสร้อยปลาไหลนะครับ ทอด้วยเส้นมับไหมอีกนะครับ ผ้าแพรอีโป้นะครับ หรือผ้าขาวม้านะครับ ผ้าปกหัวไว้คาดนาคนะครับ และผ้าแพรมนนะครับ ใช้ผ้าเช็ดหน้าเช็ดปากเป็นต้นนะครับสำหรับฝ่ายหญิงนะครับ ผ้าซิ่นชนิดต่างๆนะครับ คือซิ่นยกไหมคำนะครับ ซิ่นขิดไหมนะครับ ซิ่นหมี่ซิ่นทิวครับ ซิ่นไหมควบนะครับ ซิ่นลองล่องนะครับ นอกจากนั้นนะครับยังมีผ้าห่มนะครับ หรือผ้าสเบียง ผ้าสบายและผ้าตุ้มนะครับ ผ้ากาบบัวในปัจจุบันได้รับการส่งเสริมเป็นสินค้าโอท็อปด้วยนะครับ โดยมีพรีเซนเตอร์ระดับประเทศสนใจแบบโดยไม่ต้องตั้งใจนะครับ เพราะหลงใหลในความลวดลายสีสันของผ้ากาบบัวนะครับ ตั้งแต่ดารานางแบบนะครับ นางสาวไทยหลายพศนะครับ ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะครับ หลายๆกระทรวงรวมทั้งรัฐมนตรีทุกท่านนะครับ ในคณะรัฐบาลนะครับ บางท่านนะครับกับสั่งตัดพิเศษเพื่อใช้เป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ โดยไม่ให้ซ้ำหลายสีนะครับ